วันนี้นะครับผมจะมาเติมเต็มโต๊ะทำงานของผมด้วย Fennix Monitor Arm แขนจับจอแบบหนึ่งแขนที่มีไฟ อาร์ จี บี สามารถเปลี่ยนโหมดได้ ขอกระซิบเบาๆตรงนี้นะครับว่าประกอบการติดตั้งเนี่ยง่ายมาก และอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นที่วางแล็ปท็อปหรือที่วาง Notebook นั่นเองนะครับ อันนี้สามารถหมุนได้แบบ สามร้อยสิบ องศาเลย บอกเลยว่าเด็ดมาก เจอกันอีกแล้วนะครับกับกรรมกรไอทีรีวิวนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าวันนี้ผมจะมาเติมเต็มโต๊ะทำงานของผมด้วยสินค้าจากทางแบรนด์ Fenix นะครับเพราะหลังจากที่ผมได้เคยรีวิวสินค้าจากทางแบรนด์ Fenix ไปอย่าง Fenix Ergonomic Desk โต๊ะไฟฟ้าที่สามารถปรับระดับได้แบบอิสระนะครับแล้วก็เก้าอี้ gaming เพื่อสุขภาพ Fenix Wada Series นะครับและล่าสุดก็คือ Fenix Ergo Cushion เซตหมอนเพื่อสุขภาพได้เห็นได้ว่ารอบๆตัวผมตอนนี้ที่ผมใช้งานอยู่นะครับจะเป็น Fenix เกือบเต็มโต๊ะแล้วนะครับแต่จะขาดอยู่สองสิ่งนะครับนั่นก็คือแขนจับจอแล้วก็ที่วาง Notebook หรือแล็ปท็อปนะครับมาวันนี้ผมจะมารีวิวสองชิ้นนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะไม่สามารถอธิบายฟีเจอร์ข้างกล่องได้นะครับเพราะว่ากล่องเขาเนี่ยจะมาในแบบสีน้ำตาล clean clean เปลือยๆแบบนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าผมจะมาแกะกล่องรีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกันเรามาเริ่มกันที่ตัว Fenix Monitor Arm ที่เป็นแขนจับจอก่อนเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับตัว Fenix Monitor Arm นะครับอันนี้เป็นแขนจับจอนะครับเดี๋ยวผมแกะเลยนะครับ ชิ้นแรกนะครับที่เราจะเจอครับก็คือตัวคู่มือนะครับอันนี้นี่อันนี้เป็นแบบหนึ่งแขนนะเห็นไหมจะสามารถเจาะก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้หนีบก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะใช้หนีบนะผมไม่เจาะโต๊ะนะครับขั้นตอนที่หนึ่งจะอยู่ในหน้านี้นะครับมีตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับบอกอย่างละเอียดเลยนะแต่ละชิ้นมีอะไรบ้างนะครับก็สามารถดูคู่มือกันได้นะครับเวลาเราจะติดตั้งนะครับดูตามนี้ได้เลยนะครับอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับต่อมานะมาดูกันที่ตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวที่ใช้สำหรับหนีบตัวโต๊ะหรือว่าเราจะเจาะก็ได้นะครับในที่นี้นะผมไม่ได้เจาะนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็หมุนตัวนี้หนีบกับขอบโต๊ะได้เลยนะครับแบบนี้อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นขอบโต๊ะใช่ไหมแล้วก็หนีบหมุนได้เลยนะครับให้มันแน่นตามใจชอบได้เลยก็แค่นี้นะครับอันนี้ผมขอวางไว้ก่อนนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ไม่ต้องเตรียมไขควงอะไรให้ยุ่งยากนะครับเพราะเขามีประแจมาให้ด้วยไหมมีปากแบนมาให้ด้วยนะครับก็เท่ากับว่าเราซื้อตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยสามารถประกอบได้เลยโดยที่ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ใดๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูที่ตัวแขนนะเดี๋ยวผมขอดูด้านในก่อนนะครับ อ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นน็อตอีกนะครับเขาก็จะบอกไว้นะครับ เวลาเราประกอบนะ ผมแนะนำว่าให้ดูให้ดีนะครับ ว่ามันจะมีตัวเนี้ยบอกอยู่นะครับเห็นไหมเป็น เอ็ม ซี เอ็ม บี เอ็ม เอ นะครับ ก็เวลาเราประกอบก็ดูตามคู่มือตามในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ประกบกับด้านหลังอันนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น Quick Release VESA Plate นะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าในบางรุ่นเนี่ยที่เป็นรุ่นเก่าๆนะ เวลาเราจะประกอบเข้ากับตัวจอเนี่ย ส่วนเนี้ยเราจะยึดกับตัวจอใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราจะยึดกับตัวแขนจับนะครับ ในบางรุ่นที่เป็นรุ่นเก่านะ เราจะต้องมาประกอบตัวนี้ให้ยุ่งยาก และเวลาเราจะเอาจอมาเนี่ยจะต้องหมุนแบบขันกันเยอะมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยบิดแค่นี้นะครับ บิดแค่นี้เองนะครับ เวลาเราใส่จอบิดแค่นี้มันก็จะล็อกแล้วนะครับ อันเนี้ยจะช่วยให้เราติดตั้งตัวจอเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พอยึดกับตัวจอแล้วเนี่ยเราก็สามารถหมุนได้แบบอิสระเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะ อันนี้สะดวกจริงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมเน้นย้ำเลยนะอันนี้ เวลาเราจะซื้อตัวแขนจับจอมานะครับ ควรดูจอของเราด้วยว่า support กับตัวนี้ไหมนะครับ เพราะบางรุ่นเนี่ยตัวจอเนี่ยที่ด้านหลังนะครับ มันจะลึกลงไปนะครับทำให้ไม่สามารถขันตัวนี้เข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่มันเรียบหรือเสมอเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ มันสามารถใส่ได้แบบง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะครับ ในนี้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวแขนจับนะครับ มาดูกัน นี่อันเนี้ยเราไม่ต้องมาประกอบอะไรให้ยุ่งยากเลยไหม อันนี้จะอยู่ในส่วนของด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย จะอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือว่าตัว VESA Plate ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเราเนี่ยจะต้องใส่เข้าตรงนี้นะครับ พอใส่เข้าไปก็หมุนล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องประกอบให้ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องมาขันทีละส่วนทีละส่วนนะครับ แค่ตัดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ประกอบเข้ากับตัวฐาน แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเปิดแกะให้ดูนะ มาดูกันต่อนะครับ ในกล่องมีอะไรอีก นี่อันนี้นะครับ จะมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือตัวฐานนั่นเอง ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราไม่ต้องมาขันอะไรยุ่งยากเลย หลักๆเราก็แค่ประกอบตัวนี้เข้ากับขอบโต๊ะนะครับ แล้วก็เสียบตัวแขนจับเข้าไปได้เลย แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เห็นไหม มันจะมีอันนี้ด้วยนะครับ ปุ่มตัวนี้ไว้สำหรับเปลี่ยนโหมดของไฟ อาร์ จี บี นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ตัวนี้เขาแค่มาอยู่ในลังนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ก็แค่นี้นะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะ ผิวดีมากเลยนะครับ ไว้เดี๋ยวเราต่อกับตัวแขนจับนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ แค่ไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จแล้ว ผมเชื่อว่าใช้เวลาแบบสั้นๆนะครับ ก็สามารถประกอบได้แบบรวดเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวแขนจับใหม่นะ ผมขอตัดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เวลาตัดก็ระวังด้วยนะครับ บางทีเนี่ยตัวเนี้ยมันจะดีดออกมานะครับ ต้องระวังนะ นี่เห็นไหมต้องระวังนะครับ เพราะว่าตัวแขนเนี่ยมันจะดีดมาแบบนี้เลย มาดูกัน ด้านใน นี่นี่ตัวแขนนะครับ อันนี้ก็คือด้านล่างนะครับแล้วมันจะมีแนวไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ อันนี้ แล้วก็ นี่สกรีน Fenix นะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เหมือนจะมีแนวของไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ มีอะไรอีกครับ ช่องเก็บสายนะครับ อันนี้เราก็สามารถสอดเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ เปิดออกมา นี่เห็นไหมแค่นี้นะครับ ด้านในก็สามารถเก็บสายได้นะครับ แล้วก็เราต้องต่อกับเส้นนี้ด้วยเห็นไหมต่อด้วยกันนะครับ อันนี้นะครับ ต่อเข้าด้วยกันนะครับ ขอปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ แค่นี้ก็ล็อกแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีที่เก็บสายอีกนะครับ อันนี้ก็ถอดได้เช่นกันนะ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย งานดูแข็งแรงมากๆเลยนะครับ หมุนได้นะครับอันนี้ นี่เห็นไหม หมุนได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือการปรับตัวสปริงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองปรับให้ดูนะครับ ว่ามันจะมีความตึงความแข็งความอ่อนแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ปรับได้นะ ผมว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เวลาเรายึดตัวเพจนะครับ ให้ดูนิดนึงนะ ใส่เข้าไป อ่ะเห็นไหม อันนี้มันใส่ไม่ได้นะครับ เห็นไหม มันจะมีโผล่มานิดนึงนะครับ เราต้องหมุนมานิดนึงก่อนนะครับ เพื่อคลายล็อกนะครับ จากนั้นนี่อันนี้มันยังติดแบบนี้นะ ถ้าเกิดเราล็อกแล้วเนี่ย มันจะดึงไม่ออกเลยไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองประกอบติดตั้งกับตัวโต๊ะกันนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบอันนี้นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ อันนี้ถ้าหากเราไม่อยากให้ตัวโต๊ะของเราเนี่ยมีรอยขีดนะครับ แล้วก็มีรอยหักนะครับ ผมแนะนำว่าให้สั่งตัวนี้เพิ่มมานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้งานคู่กันเลยนะครับ จะมีทั้งบนทั้งล่างนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเซตแขนจับจอนะครับ อันนี้อาจจะต้องสั่งแยกนะครับ แต่ก็แนะนำว่าให้ดูในโปรด้วยนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะมีแถมมาก็ได้นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านบนนะครับ มันจะมี Fenix อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านล่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อันนี้เขาจะมีตัวยางกันลื่นมาให้ด้วยนะครับ เห็นไหม ก็เราสามารถติดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะลองเข้าไปแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจะมีรูอยู่ตรงนี้เห็นไหม เราสามารถเจาะได้ด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมจะไม่เจาะนะครับ แล้วก็อันนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ เรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับ นี้สองชิ้นนี้นะครับ มันจะประกอบกันแบบนี้ อันนี้เราก็หมุนลงมาได้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ต้องดูโต๊ะเราด้วยนะว่าโต๊ะเราเนี่ยอยู่ในระดับที่มันหนาไหมหรือว่ามันบางไหมนะครับถ้าหากมันหนาเนี่ยเราก็สามารถปรับตรงนี้ลงมาได้นะครับแต่ถ้าหากใครโต๊ะมันอยู่ในระดับพอดีแล้วนะครับก็ไม่ต้องปรับนะครับ อันนี้ผมขอไม่ปรับนะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราขันเข้าไปนะครับโดยใช้สกรูตัวนี้นะครับมันจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับอันนี้จะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในส่วนของ ชิ้นนี้นะครับกับ น็อตตัวนี้นะครับถ้าหากใครจะเจาะโต๊ะนะครับต้องใช้อันนี้นะครับแต่ถ้าหากใครไม่เจาะนะครับไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกบติดกับตัวท็อปโต๊ะเลยนะครับโดยใส่แบบนี้นะครับทีนี้ในส่วนของตัวแผ่นเพจตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะติดอันนี้ไปเลยนะครับสติ๊กเกอร์กันลื่นนะครับก็ลอกอันนี้ออกมานะครับ จะได้แบบนี้นะครับเห็นไหมแบบนี้นะครับเราก็วางได้เลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นของตัวแผ่นเล็กนะครับก็แปะไปเลย เล็งให้มันตรงก็พอนะครับอ่าก็จะเป็นแบบนี้มันจะช่วย support ด้านล่างของเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะประกบเข้าเลยนะครับก็เข้าแบบนี้ อ่ามันก็ชนกันแบบนี้นะครับทีนี้นะครับผมก็จะไปหมุนด้านล่างให้แน่นนะครับแล้วก็เอานี้นะครับไปข้างล่างด้วยนะครับอ่าเพียงเท่านี้ก็แน่นแล้วนะครับอันนี้แน่นเลยนะครับ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมลืมบอกไปนะว่าอันนี้จริงๆมันก็ต้องประกบคู่กับตรงนี้แต่เดี๋ยวผมจะมาร้อยสายเข้าไปใหม่นะครับเพื่อให้มันดูเรียบร้อยนะครับชิ้นพวกนี้ไม่ได้ใช้นะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อเวลาวันไหนเราอยากจะเจาะโต๊ะขึ้นมานะครับเพื่อเอามาใช้งานต่อนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันในส่วนของตัวแขนจับนะครับ เราต้องสอดอันนี้เข้ามาข้างในนะครับแล้วก็กดเข้าไปได้เลย โอเคครับอันนี้ก็แน่นเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ผมเปิดนี้ให้ดูนิดนึงนี่ตัวสายที่ผมสอดเข้ามานะผมก็มาต่อคู่กับอันนี้เลย แค่นี้นะครับแล้วก็เก็บเข้าไปในนี้ได้นะครับเพื่อให้มันดูเรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ด้านในตรงนี้เราสามารถใส่สายเข้าไปได้อีกนะครับผมก็ปิดไปก่อนเดี๋ยวจะให้ดูความตึงของตัวนี้นิดนึงนะครับตัวสปริงของเขาเนี่ยอันนี้แน่นพอสมควรเลยนะเวลาผมกดเนี่ยดูนะเห็นไหม ต้องออกแรงเยอะแล้วก็ ดีดขึ้นมานี้เลยเห็นไหมดีดขึ้นมาเลยนะครับทีนี้ผมจะปรับให้ดูนะครับว่าเราสามารถปรับความตึงความอ่อนได้นะครับก็คือหมุนตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ไปทางลบนะครับมาดูกัน มันก็จะอ่อนขึ้นมานะครับกดแบบไม่ต้องออกแรงมากนะครับแล้วถ้าเราปรับไปแบบตึงสุดๆนะครับหมุนไปทางบวกนะครับ ผมว่าตึงสุดเนี่ยกดไม่ลงแน่นอนกดลงยากมากเห็นไหม มันก็จะต้องออกแรงเยอะเลยนะครับอันนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับความตึงของตัวแขนจับนะครับมันสามารถปรับได้นะก็ลองปรับกันดูได้นะครับแล้วก็เวลาหมุนเนี่ยอันนี้สุดแล้วนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันสุดแค่นี้นะครับแต่ตัวแขนด้านบนเนี่ยจะหมุนได้รอบ เห็นไหม หมุนได้รอบเลยนะครับแล้วก็เวลาลงสุดก็จะลงสุดได้แค่นี้ ขึ้นสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งตัว VESA Plate กับตัวมอนิเตอร์นะครับ ผมจะบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดูตัวจอของเราด้วยนะว่ามันรองรับกับตัว VESA Plate แบบนี้ไหมนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาซื้อไปเนี่ยมันจะไม่สามารถติดกันแบบนี้ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยตัวจอของเราเนี่ยตรงส่วน support มันจะลึกลงไปนะครับ บางครั้งมันจะมี curve ขึ้นมานะครับ หรือไม่ก็ตัวสกรูที่เขาให้มาเนี่ยไม่สามารถยึดได้นะครับ ผมแนะนำว่าต้องดูตัวจอของเราด้วยว่าจอของเราเนี่ย support ไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการใส่ตัว VESA Plate ก็ไม่ได้ยากนะครับ อันนี้ง่ายมาก ประกบเข้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกสกรูตามไซส์ของตัวจอของเราเลยนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับอันนี้ จากนั้นก็ขันทีละตัวเลยนะครับ แต่แนะนำว่าให้ขันพอหลวมๆไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ขันให้แน่นทีหลัง เห็นไหมครับว่าสามารถใช้อุปกรณ์ที่เขามีมาให้เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเตรียมอะไรไว้เลยนะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเป็นแบบนี้เลย อย่าลืมนะครับตัวนี้ดีมากๆ Quick Release ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองใส่ด้วยตัวแขนจับกันใส่เข้าไปเลยนะอันนี้ แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะครับเห็นไหมหมุนมันก่อนนะครับครั้งนึงนี่เห็นไหมล็อกเลยนะครับ แค่นี้ แต่ทีนี้นะครับเห็นไหมในส่วนของตัวจอเนี่ยมันยังก้มอยู่แบบนี้อยู่นะครับ เราก็ต้องปรับตรงนี้ให้แน่นนะครับนี่ก็ปรับได้ตามใจชอบเลย อยากให้ตึงให้หนืดประมาณไหนนะครับ ก็ปรับได้นะครับ อ่าอันนี้อาจจะแน่นไปนะคลายขึ้นมานิดนึง ก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ เอาแค่ว่าไม่ให้มันตกลงมาเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้แล้ว ทีนี้ผมก็ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ผมแนะนำว่าเวลาเราจะปรับตัวสปริงด้านหลังที่เพิ่มความแน่นของมันเนี่ย ผมแนะนำว่ากดจอให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วค่อยๆ ปรับตรงนี้ด้านหลังของมันนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยๆปรับดูนะครับ เพราะว่าถ้าหากมันตึงเกินเนี่ย เวลาเรากดลงมาสุดแล้ว สุดท้ายนะครับ ตัวแขนจับเนี่ยมันก็จะดีดขึ้นมาในระดับเดิมอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ลองปรับกันดูได้นะครับ พอเวลาเราปรับอยู่ในลักษณะที่พอดีแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ตึงไม่ได้หนืดจนเกินไปนะเห็นไหมกดด้วยมือเดียวแบบไม่ต้องออกแรงมากก็ยังได้นะครับอ่าแล้วก็ลืมให้ดูไปนะครับว่ามันสามารถหมุนจอได้แบบ นี้เลยเห็นไหม หมุนได้อิสระเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมดูตัวสายด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ๆเราจะหมุนแบบรอบทิศขนาดนี้นะครับ สายพันกันตัว เอช ดี เอ็ม ไอ หักขึ้นมาไม่รู้ด้วยนะครับ อันนี้นะดูด้วยนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแขนจับจอนะ ทีนี้ในส่วนของไฟ อาร์ จี บี ของตัวนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เราก็เอาตัวสาย ยู เอส บี ตรงนี้นะครับเสียบได้เลยนะครับ เห็นไหมว่าตัวไฟ อาร์ จี บี เมื่อเราเสียบสายเข้าไปแล้วเนี่ยมันยังไม่ติดนะ เราต้องแท็บตรงนี้ค้างไว้นะครับ มันเป็นระบบสัมผัสนะครับ ไม่ต้องกดนะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับโฉบเฉี่ยวเลยเป็นไง อย่างเท่นะครับ หากเราเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็แค่แท็บนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวผมขอปิดไฟดูนะครับ น่าจะได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าผมถ่ายในเวลากลางวันนะครับ โดยไฟ อาร์ จี บี ของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ถึง ยี่สิบ โหมดเลยนะ มีให้เลือกใช้งานแบบเยอะมากๆนะครับ ผมว่าไฟมันสวยนะ ไม่ได้แบบสว่างมากนะครับ แล้วก็ลูกเล่นของเขาเนี่ยมันมีทั้งหลายแบบนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อ่า ทีนี้นะครับเราใส่ตัวแขนจับจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรายังขาดในส่วนของตัว Notebook นะครับ ในส่วนของตัว Notebook นะครับก็คือกล่องนี้นั่นเองนะครับ นี่ ผมก็เปิดมาเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้แกะเลยนะ แกะพร้อมๆทุกคนเลยนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ งานดีมากๆเลยนะครับ นอกจากด้านล่างจะมียางกันลื่นแล้วนะครับ ตรงเนี้ยยังมียางกันลื่นสำหรับ Notebook ด้วยนะครับเห็นไหมนี่ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นสำหรับไว้ระบายความร้อนของตัว Notebook นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับ ระบายออกด้านหลังนะครับ แล้วก็เวลาปรับนะผมว่าอันนี้หนืดมากๆนะครับ เวลาปรับเนี่ยแข็งเลยนะ แข็งแรงเลย เห็นไหมวางสูงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่คงไม่มีใครวางขนาดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าวางอันเนี้ยโอกาส Notebook จะคว่ำมาสูงนะครับ คงต้องลักษณะนี้นะครับ แล้วก็โน้มมาข้างหน้าสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยหมุนได้รอบทิศเลยนะ สังเกตนะครับว่าอันนี้ผมยังต้องจับตัวฐานมันนะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำหนักกดด้านบนนะครับทำให้ตัวฐานเนี่ยเขยื้อนง่ายนะครับ ในส่วนของสเปคตัวนี้เขาบอกว่ารองรับน้ำหนักได้ถึง สิบ กิโลเลยนะครับ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ เพราะว่างานของเขาเนี่ยแข็งมากๆนะครับ แต่ว่า Notebook ก็คงไม่ถึง สิบ กิโลหรอกนะครับ ก็ลองปรับกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองวาง Notebook ดูนะ ดีเลยนะครับ หมุนง่ายด้วย อ่าก็โอเคนะครับสำหรับการใช้งานนะ ลองกดลงนิดนึง นี่ ประมาณนี้ก็ยังได้นะครับ อันนี้ผมก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เก็บสายเรียบร้อยแล้วนะ แต่ทำไมผมยังรู้สึกว่าโต๊ะผมมันยังรกอยู่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นที่ส่วนบุคคลจริงๆนะครับ เพราะว่าผมพยายามจัดแล้วแต่ว่าผมก็ยังรกอยู่นะ เพราะว่าของผมเยอะจริงๆนะครับ อย่างสายอันเนี้ยมันก็เป็นสายกล้องที่ผมใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้มันก็เป็นฮับ ยู เอส บี ที่ผมใช้อยู่นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็สายไมค์นะ ผมว่าบางคนเนี่ยอาจจะจัดโต๊ะได้ดีกว่าผมนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยของเยอะจริงๆนะครับ และผมอยากจะให้โต๊ะผมเนี่ยมันดูแบบคลีนๆนะ มีแค่สายนะครับ เห็นไหม บางคนเนี่ยอาจจะมีกล่องเก็บนะครับ แต่ว่าของผมไม่มีนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการใช้งานผมว่าค่อนข้างโอเคเลย ผมชอบตรงเนี้ย นี่เห็นไหม ผมปรับขึ้นได้โดยที่ผมไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะครับ ดึงขึ้นดึงลงได้โดยที่ผมไม่ต้องกดด้านบนเลยนะ ออกแรงน้อยมากนะครับ เห็นไหม จะหมุนจะอะไรก็ง่ายนะครับ อันนี้ผมก็เก็บสายแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับให้ดูนิดนึง อ่า อันนี้ก็เก็บเข้าไปในช่องนี้นะครับ อันนี้ก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีที่เก็บเรียบร้อย แต่ผมอาจจะทำรกเองนะครับ อันนี้ก็ก้มเงยได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยให้เราดูตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เราด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเราปรับเนี่ยบางทีเราก้มมากเกินไปจนทำให้ตัวพอร์ตตรงนี้เสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นระวังกันด้วยนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบตัวไฟตรงนี้มากนะครับเห็นไหม ยิ่งถ้าตอนกลางคืนเนี่ยไฟจะดูสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยลองเปิดใช้งานตอนกลางคืนดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้ดูนะครับ อันเนี้ยชอบมากหมุนง่ายนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเวลาเราจะก้มจะเงยเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ระดับที่เราโอเคที่สุดดีกว่านะครับ ผมไม่แนะนำให้แบบขึ้นลงบ่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราก้มเงยบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยว Notebook เราคว่ำได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ แต่ว่าแท่นวางของเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ เวลาจะปรับก็ต้องเช็คกันนิดนึงนะครับ เห็นไหมก้มๆเงยๆก็ต้องระวังกันด้วยนะครับอ่ะก็ปรับกันได้ตามถนัดนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวทั้งสองตัวนี้สำหรับ Fenix Ergonomic Laptop Stand ตัวนี้นะครับส่วนตัวมองว่าแข็งแรงเลย โดยตามสเปคเนี่ยเขาสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สิบ กิโลกรัมนะครับแล้วก็รองรับ Notebook ได้สูงสุดที่ สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็การดีไซน์นะครับสำหรับตัวนี้พับเก็บได้ง่ายนะครับทำให้สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเลย ส่วนการปรับหมุนนะครับตัวนี้สามารถหมุนได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับที่สำคัญตัววัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะผิวสัมผัสดีมากแล้วก็มีการพ่นทรายมาแล้วด้วย แต่ผมมองว่าในการปรับลงเนี่ยปรับกดลงมาเนี่ยมันกดง่ายนะ แต่พอจะปรับขึ้นนะครับ อันนี้ต้องใช้แรงพอสมควรเลยเพราะตัวขาเนี่ยแน่นมาก ส่วนราคานะครับ Fenix Ergonomic Laptop Stand ตัวนี้ราคาปกติจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ต่อมานะครับในส่วนของเพจของเรานะครับ Fenix Monitor Arm แบบหนึ่งแขนตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมได้ลองใช้งานแล้วก็ติดตั้งนะครับ จริงๆมันง่ายมากนะครับ ไม่ต้องเตรียมไขควงอะไรเลย เขามีมาให้หมด จะเจาะโต๊ะหรือไม่เจาะก็ได้ ตัวจอเนี่ยสามารถใส่ได้ง่ายเลยแค่ติดตัว VESA Plate เข้าไปหมุนล็อกเดียวได้เลยเวลาหมุนจอจะก้มจะเงยเนี่ยก็ทำได้ง่ายนะครับ มีที่เก็บสายมาให้ด้วย แล้วก็ตัวไฟ อาร์ จี บี ที่เขามีมาให้เนี่ยสวยสว่างไม่แสบตาเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ถึง ยี่สิบ โหมดด้วย อันนี้ไม่ต้องออกแรงกดมากนะครับ มันเหมือนจะเป็นระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักของตัวแขนจับจอนะครับ ส่วนตัวคิดว่าเบาอยู่นะ แล้วก็สามารถปรับระดับปรับองศาเนี่ยปรับได้ง่ายเลยไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะครับ แต่อันนี้นะครับต้องหมุนต้องปรับตัวสปริงเอาเองนะครับ ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการปรับของเราด้วยสำหรับแขนจับจอตัวนี้นะครับ ตามสเปคเนี่ยเขาจะรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สิบสี่ กิโลกรัมเลย แล้วก็การหมุนองศาของแขนจับเนี่ยเราสามารถหมุนได้แค่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเท่านั้นนะครับเขาล็อกไว้เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าจอชนกับฝาผนังนะครับ ส่วนของราคานะครับ Fenix Monitor Arm แบบตัวที่ผมรีวิวแบบหนึ่งแขนนะครับ ราคาปกติจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และแบบสองแขนนะครับ ราคาปกติจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีประกันมาให้ สอง ปีด้วย ก็ลองไปหาใช้งานกันดูนะครับสำหรับใครที่กำลังจะจัดโต๊ะคอมแบบ clean clean มีไฟ อาร์ จี บี หน่อยๆนะครับ แขนจับจอเนี่ยปรับได้แบบอิสระนะครับ ประกอบง่ายไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ผมแนะนำสองชิ้นนี้เลย สนใจก็กดเข้าไปดูในลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้ว บางครั้งเนี่ยราคาอาจจะถูกกว่าในวันที่ผมรีวิวก็ได้นะครับ แนะนำให้กดลิงก์เข้าไปดูก่อนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จะขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางการติดตามของเพจกรรมกรไอทีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวสินค้าแบบละเอียดแบบจัดเต็มให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ สินค้าชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ หรือใครอยากดูชิ้นไหนนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ Enjoy